เมืองทองอยู่ในเต็ดโก โก อยู่ในเต็ดโก รวม
คุณผู้ชมครับเข้าสู่วันที่ 2 ของขุนพลกิเลนผยอง SCG เมืองทองแต่ของเราที่เปลี่ยนบรรยากาศฝึกซ้อมมาฝึกซ้อมที่กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับโอ้โหต้องบอกว่าอากาศที่นครราชสีมาช่วงนี้ในช่วงเย็นๆนะครับโอ้โหอากาศลมดี ไม่ร้อนมากสักเท่าไหร่นะครับช่วงค่ำคืนอาจจะมีฝนตกลงมาปล่อยๆนิดหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมาก็สดชื่นแล้วครับก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่นักเตะกิเลนผยองของเราได้มาใช้กิจกรรมร่วมกันมาเปลี่ยนบรรยากาศฝึกซ้อมเพราะว่าถ้าเกิดฝึกซ้อมอยู่ที่ SCG Stadium หรือฝึกซ้อมอยู่ที่สนามเมืองทองนะครับตอนนี้ที่เมืองทองธานีโอ้โหรถติดมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่ามีอีเวนต์ใน Impact ในย่านเมืองทองธานีค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นการมาอยู่ร่วมกันยังต่างจังหวัดและได้สูดอากาศที่มีแต่ธรรมชาติเป็นแหล่งที่ผลิตโอโซนอันดับต้นๆของประเทศไทยด้วยนะครับนักเตะกิเลนผยองของเราก็จะได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะพบกับสโมสร BBCU ในวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับก็พอเตะวันที่ 28 เสร็จนะครับก็จะว่างเว้นให้กับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยนักเตะกิเลนผยองของเราก็ติดไปถึง 10 รายด้วยกันในการลงสนามในฟุตบอลคิงคัพนะครับระหว่างวันที่ 3 แล้วก็วันที่ 5 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับกิเลนผยอง SCG เมืองทองแต่ของเราท่านไหนยังลังเลอยู่นะครับยังไม่ได้จองตั๋วทีมเยือนที่ทางเจ้าถิ่น BBCU ให้ 1,500 ใบที่ทราบมาก็เหลืออยู่น้อยพอสมควรแล้วล่ะครับก็รีบไปจับไปจองนะครับเพื่อไปให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองของเราก่อนที่พวกเขาจะไปรับใช้ทีมชาติไทยนั่นเองนะครับซึ่งสนามเหย้าของ BBCU ก็อยู่ในละแวกใกล้เคียงกับสนาม SCG Stadium นั่นเองนะครับอยู่ตรงนนทบุรีนี่เองนะครับก็อยู่ในซอยสามัคคีนะครับก็ใกล้ๆสามารถเดินทางไปให้กำลังใจเชียร์ได้ถึงแม้ว่าจะเตะค่อนข้างดึก <laughs> 2 ทุ่มตรงก็ตามทีนะครับ นี่ครับคือภาพบรรยากาศล่าสุดที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากจากกิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของพี่ตังสารัชอยู่เย็นกันดีกว่านะครับอยู่มา2คืนแล้วที่กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาพี่ตังจะรู้สึกอย่างไรบ้างรวมไปถึงคู่ต่อสู้นะครับในด่านต่อไปอย่าง BBCU นะครับพี่ตังสารัชอยู่เย็นเองเคยทำประตูสโมสร BBCU มาได้แล้วด้วยนะครับในฟุตบอลโตโยต้าลีกครับเมื่อ2ปีที่แล้วปี 2014 นะครับตอนนั้นเจ้าตัวก็ยังเป็นดาวรุ่งของสโมสรกิเลนผยองของเราอยู่นะแต่ตอนนี้เป็นกำลังหลักของสโมสรกิเลนผยองของเราแล้วพี่ตังจะรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับกับคู่ต่อสู้ในด่านต่อไปรวมไปถึงความพร้อมของเพื่อนร่วมทีมด้วยล่ะครับ การเข้าแคมป์กันมันก็มีข้อดีนะครับพอซ้อมเสร็จแล้วก็ไม่ไปไหน <laughs> นั่งกันอยู่อย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างครับกับกิเลนวัลเลย์
ครับก็เหมือนเดิมครับก็ช่วงนี้อากาศดีหน่อยมีลมมีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโอเคแดดก็ร้อนนิดหน่อยครับแต่ว่ายังดีที่มีลมครับมันก็ทำให้เราแบบ อากาศมันถ่ายเท
นั่นแสดงให้เห็นว่าถึงแม้ว่าจะเจอ BBCU ถึงเขาจะอยู่อันดับล่างๆของตารางเราก็ไม่ประมาทในการเตรียมความพร้อม
ครับก็ คือผมบอกอยู่หลายๆครั้งว่าเราประมาททุกทีมไม่ได้อยู่แล้วดูอย่างที่เราเล่นกับสุโขทัย ครับเขาวางแผนมาดีวางแท็กติกมาดีครับเราก็ต้องคือมีสมาธิกับทุกเกมแล้วก็เล่นให้มันรอบคอบเล่นให้รัดกุมทุกๆเกมครับ
การเจอ BBCU ตังได้ตามดูไหมครับว่าเขาเป็นยังไงแต่ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องตัวกุนซือนะ
ครับ ก็ผมว่าเขาก็มีทีเด็ดอยู่บ้างครับก็อาจจะเป็นคล้ายๆสุโขทัยผมว่ารับแล้วก็โต้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าคือกองหน้าเขาก็
เกาหลี
ครับก็ทำประตูได้เยอะในฤดูกาลนี้ครับก็ประมาทไม่ได้ครับ
โดยเฉพาะกรรมการของไทยลีกเองบางครั้งควรจะฟาวไม่ฟาวอย่างเงี้ยมันทำให้ตังต้องระวังเพิ่มมากขึ้นไหมในเรื่องของการเล่นที่รัดกุมเพิ่มมากขึ้นนะ
ครับก็ผมว่ามันก็ต้องคือมันเป็นประสบการณ์ของเราครับก็ คือมันผ่านมาแล้วนั้นครับ ก็คือเราก็ต้องคือเล่นต่อไปแต่คือ จังหวะถ้าเกิดว่าเขาจะเป่าแล้วไงครับผมก็เลยโอเคหยุดทุกคนก็หยุดครับก็คือจะเป่าแล้วมาแบบปล่อยเล่นต่ออะไรเงี้ยครับก็คือมันเสียจังหวะไปแล้วโอเคถ้าเกิดเขาปล่อยต่อเนื่องตั้งแต่แรกโอเค
จะได้วิ่งตาม
ครับก็ไม่มีปัญหาครับแต่โอเคครับมันผ่านมาแล้วเราไม่พูดถึงมัน
จะเจอรูปแบบวิธีการเล่นเหมือนสุโขทัยครับคือ11ตัวอยู่ในแดนตัวเองแล้วก็ทำให้เมืองทองของเราต้องเคลื่อนที่กันเยอะหาช่องกันเยอะมันต้องเป็นงานที่ลำบากแน่ๆอึดอัดแน่ๆ
ครับก็เนี่ยครับคือผมว่ามันเป็นการบ้านที่เราต้องทำในฤดูกาลนี้ครับผมว่าเราเจออีกหลายๆทีมที่ว่ามาเล่นรับมาเล่นรับในแดนอะไรเงี้ยครับก็คือเป็นการบ้านของพี่แบนแล้วก็นักฟุตบอลทุกคนครับว่าจะหาวิธีเข้าไปเจาะเขายังไงแล้วก็คือเพิ่มความหลากหลายในการเข้าไปทำประตูยังไงอะไรเงี้ยครับก็คือ เราต้องกลับมาทบทวนกัน
เตะดึกอีกแล้ว 2 ทุ่มชินแล้วนะเริ่มชินนะ
12 ทุ่มไม่ชิน <laughs> ครับ
ครับไม่ชินครับ
ไม่ชิน
ฝากกองเชียร์นิดนึงครับอยู่ใกล้ๆเองตรงนนทบุรีนะฮะเพราะว่าเราเตะอันนี้เสร็จแล้วก็จะเว้นให้กับทีมชาติได้ไปเชียร์ทีมชาติกันก็อยากไปให้กำลังใจกันเยอะๆเนาะเพื่อ3คะแนนแล้วก็รักษาตำแหน่งจ่าฝูงต่อไป
ครับก็อยากเชิญชวนแฟนบอลเมืองทองทุกคนนะครับก็ อยากให้ไปให้กำลังใจเรา เต็มสนามครับไม่ว่าจะนัดไหนครับก็อยากให้ไปเต็มสนามทุกนัดครับก็เราอย่างที่ผมบอกว่าเราต้องการโชว์การเล่นที่สวยงามแล้วก็ คือผมว่าปีนี้มัน แฟนบอลเป็นกำลังใจที่สำคัญอะไรเงี้ยครับเราจะกลับมาสร้างความสำเร็จด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนไปร่วมให้กำลังใจเราเยอะๆครับ
นี่แหละครับคือบรรยากาศการฝึกซ้อมที่กิเลนวัลเลย์เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจสาวกกิเลนผยองของเราไม่มากก็น้อยนะครับแหมมาเก็บตัวกันไกลสักขนาดนี้แฟนคลับอาจจะคิดถึงนะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราจะอัปเดตเรื่องราวของขุนพลกิเลนผยองให้คุณผู้ชมได้ ตามติดได้เห็นว่าในแต่ละวันพวกเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง เรารู้นะครับว่าทุกวันนี้แฟนคลับกิเลนผยองเรามีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยละครับ สังเกตได้จากยอดวิวใน YouTube ของ Channel ของเมืองทองทีวีของเรานะครับ ยังไงแล้วเมืองทองทีวีก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ตามติดและให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองของเราเยอะแยะสักขนาดนี้ใครยังไม่มีตั๋วนะครับรีบจับจองนะครับวันเสาร์ที่ 28 นี้เราเจอกันที่ BBCU Stadium กันครับ